สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
หาเหมอแต่กับมาได้
วันนี้เราก็ กลับมาอยู่กับช่างยันอีกนะครับนะวันนี้ก็เล่นเป็นเกมสิบนาทีนะครับ จับคู่มาเจอกับคุณ ซิดนะคุณซิด นะสองสี่เก้าเก้านะ ก็ช่างยันมากับสีขาวม้ายุงขวาอีกนะฮะวันนี้เจอเป็นม้าเทียมนะฮะ เป็นม้าเทียมก็เจอกับม้ายุงขวาไปนะครับ แต่นี้เขาขึ้นขุนมาแล้วก็ ม้าโคนนะครับตามสเต็ปแล้วก็ปูเบี้ยเป็นปีกอินทรีเขาขึ้นไปนะฮะ คู่ต่อสู้ทำลายปีกอินทรีเราก็โจมตีก่อนโอ้โหแต้มนี้นะพลาดไปนิดนึงนะครับนะ หมากรุกก็ โดน กินตัดเข้าในนะครับแล้วเรือเรายังไม่พร้อมนะครับโอ้โห จังหวะนี้ดูแล้ว อืมรีบร้อนในการเดินก็เป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะฮะก็เกมไวเกม สิบนาทีห้านาทีนะครับจับนะคู่มาดูแล้วก็ดูคู่ต่อสู้นะฮะว่าเรตติ้งเท่าไหร่โอ้โหแต่นี้เขากินตัดเข้ามาแบบนี้ก็กิน กกเข้าไปด้วย นะ เขาดันโคนขึ้นมาหวังจะกินม้ากินเรือก็ต้องสกูเรือถอยกลับมาก่อนนะครับ ถอยกลับมาจะจะซ้อนดีไหมอ้าว เปลี่ยนใจอีกแล้วนะครับนะ ไม่กลัวกินม้านะครับปูเบี้ยขึ้นไปนะทำลายโครงสร้างเบี้ย แบบนี้เขาเรือมากดก็ต้องหลบก่อนนะครับนะรู้สึกว่าจะไม่ค่อยดี แต่นี้เขาก็ปูเบี้ยเข้ามาอีกนะโอ้โหวันนี้ ช่างยันเดิน ได้ผิดแผนไปนะ จากห่างหายไปหลายวันนะครับนะก็ผิดแผนไปเยอะนะครับ แต่นี้เขาปูเม็ดเข้ามาก็ กินตัด ควบเข้าไปนะ กินตัดควบเข้าไปเลย นะแล้วก็ดันเม็ดเข้าไปเบียดแทงเม็ดเข้าไป เขากินเอากินแล้วกินด้วยกินกบเข้าไปด้วยโอ้โหตำแหน่งนี้เขา ไอเดียดีนะแทงโคนก็ กินกบเข้าไปก่อน เขากินไหมอ่ะ เขากินมาอ๋อใช้เม็ดกินใช้เม็ดกินแบบนี้ เราอืม กินเข้าไปเลยครับ นี่กินเข้าไปเลย บุกเข้าไป อืมเป็นจังหวะทีเดินนะ เอาทีเดินเอาตาเดินไว้ก่อนนะ หมัก โอ้โห คู่ต่อสู้ เดินขึ้นไปให้คู่ต่อสู้กินสอง เอา จัดไปอีกนะ เรา เอาเรือมากดกินมาแน่เขามี มีคนมาเสริมทัน โอ้โห แต่นี้จังหวะนี้ก็จะรู้สึกจะเป็นรอง เป็นรอง โคนหนึ่งตัวแล้วนะครับนะ โคนหนึ่งตัว แต่นี้ก็ไม่รู้นะฮะ ออกก่อนนะครับนะ คู่ต่อสู้ ขุนยังอยู่ด้านล่างอยู่นะฮะ เขาเรือมากันก็เอาเรือไปจับโคน กินโคน กินโคนฮะ กินโคน โคนไปไหน โคนมากินเรือกินม้าไหม อือหือ ถ้าโคนเขาเข้ามากินเรือกินม้านี่เราก็ลำบากเหมือนกันนะครับนะเพื่อนๆนะ ต้องหนีเรือเสียสองอีกนะ โอ้โห แบบนี้เขามองไม่เห็นนะ โอ้ เกมนี้เกมแรก รู้สึกว่าจะเป็นรองเยอะแล้วนะครับ ม้าสอง ม้าสู้กับสองโคนนะ โอ้โห ยันเข้ามาใหญ่เลยนะฮะ อือหือ แบบนี้ก็เอามาไปจับกินนะ เอามาไปจับกินเรือกินโคน แต่นี้เขามีจังหวะเอาโคนมาแทงลูกก่อนได้นะ เพื่อหนีเรือ อันนาว่าแล้วนะ ก็แทงลูกเข้ามาอีก เอาขุนขึ้นไปไม่ดีอีกนะ ขุนขึ้นมากันนะ กันเรือตีลุกนะ ลุกจนด้วยนะครับ โอ้โห เกมนี้สงสัยหาเสมอได้หรือเปล่านะฮะ เอาเขาเอาเรือกลับไป กัน เราตีลุกนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเขามีโคนมาแทงม้าแทงเรือ โอ้ แต้มนี้ ช่างยัน หาเหม่อได้ไหม ขายม้าไปเลยนะครับ ไม่เอาแล้วนะ เหลือคนเพียวๆตัวหนึ่ง จะกินหรือไม่กินเราไม่รู้นะ เดี๋ยวเขาเอาเรือมาแทงโคนแทงม้า โอ้โห มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาแบบนี้ขายตัวนี้ไม่ ไม่เอาไม่กินแล้วกินโคนก็ไปก่อน เขาใช้เบี้ยกินก็ อืม เขาไม่ได้ใช้เบี้ยกินนะ เขาใช้เรือกิน ป้องกันขุนเราขึ้น จังหวะนี้เราก็ไม่รู้จะทำอะไรก็ตีพองไปก่อนนะ โอ้ย หาเหมอหาเหมอตีพองอย่างเดียว เอาขึ้นมาตีพองแต้มนี้นะ ทิ้งหมดแล้วไม่เอาแล้ว เอา วัดใจกันเลย วัดใจกันแล้วนะ วัดใจ ขึ้นไปกินเบี้ย เขากินเบี้ยเรากินก่อน เรามีโอกาสตีลูกก่อน เอ้า เราก็เอาเรือกิน เบี้ยควบเข้าไป เอา กินไม่ได้ กินไม่ได้ก็ตีลูกโจร โอ้โห ตีพองไปก่อน ก่อกวน ก่อกวน แต่นี้ต้องหาเหมออย่างเดียวนะ ตีพองเข้าไปก่อน แหม เมื่อกี้นี้กินไม่ได้นะ ก็ตี เอาเรือตีลูกด้านล่างเราจนเลยนะฮะ โอ้ แต้มนี้ก่อกวนหาเหมอ หาเหมออย่างเดียวนะครับ โอ้โห ไปลองนะ ทั้งโคนทั้งเบี้ยนะ โคนกับเบี้ย เอาไปไหน ไปไหน มาแบบนี้ก็ตีลุกแบบนี้สิ เอาตีลุกมันไม่ปิดจน เอาตีลุกกินเรือ โอ้โห กินเรือแล้วกวบเข้าไปเอาแบบนี้กลับมาได้หน่อยกลับมาได้หน่อยอือหือ โอ้ไม่งั้นเราก็หาเหมอแล้วตีลูกหาเหมอเอาตีลูกแบบนี้ไปแล้วครับนะวิ่งร้อยเมตรแล้ว โอ้ขึ้นไปขึ้นไปนะฮะ ส่วนเบี้ยสองสามตัวนี้ไม่น่าจะมีปัญหานะครับเอา ไม่น่าจะมีปัญหาแต่นี้ก็ โยกเรือนะฮะตีลูกเข้าไปอีกทีนึงดูที่คู่ต่อสู้จะไปไหนเอา ตีลูกเข้าไปอีกทีนึงจะไปไหนอือหือ เอาเขามาด้านนี้ไม่ได้มาตรงนี้ไม่ได้เดินขึ้นมาตรงกลางอ่าขึ้นมาแบบลงไปแบบนี้ติดเรือก็ เอาเรือกินเบี้ยกบเข้าไปก่อน โอ้โหเป็นต่อเรือ ได้ลำนี้ก็เดินสบายหน่อยนะ เดินสบายหน่อย เอาเอาเรือมาผูกโคนเอาเรือมาผูกโคนก็ เอาเรือกินเบี้ยกบเข้าไป เขากินเบี้ยเราเอาเอาขุน ขุนติด ขุนติดเรือเลย แต่นี้ก็ต้องเอาขุนไปติดเรือ ขึ้นแล้วครับนะอยู่ไม่ได้นะต้องขึ้นต้องขึ้นไปบี้เขาบ้างนะ เอาเรือออกมา เรือออกมาแบบนี้ก็ สกรูเรือ ฉีกออกไปนะ ฉีกออกไปก่อน ฉีกออกไปก่อนแล้วก็เดี๋ยว เราจะเอาเบี้ยหงายเราจะหงายเบี้ยนะ เพราะว่าเรือเขาหนีไม่ได้โคนเขาขาด แต่นี้โคนเขาขาดเขาหนีไม่ได้เมื่อหนีไม่ได้ก็ตีลูกเอ้าตีลูกแบบนี้ขึ้นแล้วครับตีลูกแบบนี้ก็ขึ้นไปอ๋อมาผูกแต้มนี้ เอามาผูกแต้มนี้ มาผูกแต้มนี้เราก็ หงายไปก่อน เขาเปิดไม่ได้เปิดลุกนะครับไม่ได้เปิดแล้วไม่ได้ลุกด้วยนะเขากินไม่ได้นะ เขาเปิดตัวเปิดเราก็กินกินตัวที่เปิดอ่ะเอาก็ตีลุกมาตีลุกมาตีลุกก็หลบนะตีลุกก็ขึ้นอ่ะตีลุกก็ขึ้นนะขึ้นไป โอ้ติดติดโคนติดโคนกินโคนดีกว่านะขึ้นไปไม่มีประโยชน์กินโคนดีกว่า จังหวะนี้ เอายังไงดีนะโอ้โห เอาหนีโคน หนีโคนแบบนี้ก็ ขยับเรือ ขยับเรือมา เดี๋ยวเราจะใช้เรือตีลูกจนนะ ตีอีกตีอีกขึ้น ตีลูกเอาตีอีกขึ้น ขึ้นไปอ่ะขึ้นไป ตีอีกปิดแล้ว อ้าวไม่ตีไม่ตีเราตีลูกเองเอาลูกปิดเอาปิดแบบนี้ก็ กินกบเข้าไปเลยนะ พอไล่อยู่พอไล่อยู่จังหวะนี้ก็ดันเบี้ยถอยกลับมาก่อนเอาเขาจะกินเบี้ยแล้วก็กินด้วยนะห่วงไว้ก่อนนะห่วงไว้ก่อน อือหือเขากินเอากินเรากินโอ้คู่ต่อสู้มีแผนในใจแน่นะฮะแต้มนี้เขาจะนับสิบหก เขาจะนับสิบหกเอาเรายังไม่นับเรายังไม่กินนะยังไม่กินแหมจะนับสิบหกด้วยโอ้โหเดี๋ยวเอาให้ อ่าเดินเดินที่แคบๆหน่อยอ้าวแบบนี้ก็ตี ลุกเข้าไปก่อน ตีลุกเข้าไปก่อนลงเอากุนขึ้น เอาเดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยกินเอาเบี้ยดันขึ้นไป เดี๋ยวแคบๆเดี๋ยวแคบๆนะ ยังไงเขาก็ยอมอยู่แล้วอ้าวเขาเดินมาให้ตีลุกคาดกินโคนเอาตีลุกเข้าไปกินเอาแต่นี้กินแล้วครับนะออกด้านซ้ายไม่ได้ ออกมาด้านขวาเอาเบี้ยขัดเข้าไว้ ลงไป ลงไปตรงไหนก็ได้เอาลงมาด้านนี้ก็เอาเรือ อืมเรือมากันโอ้โหเรือมากันแน่ เรือมากันแต้มนี้ก็เอา ตีลุกเข้าไปอีกก็ได้นะตี ลุกเข้าไป ตี ลุกเข้าไป เอาไม่ไปไม่ไป ตีลุกเข้าไปโอ้โห เอาลงมาแบบนี้ก็สวยงามเอาขุนขึ้นไปติด แล้วก็ ขยับออกมาเอาเรือตีลุกเข้าไป จนสวยงาม โอ้โหคู่ต่อสู้คล่องใจนะครับขออีกหนึ่งเกมนะครับก็จัดไปครับอีกหนึ่งเกมนะฮะ อือหือเมื่อกี้นี่ ไม่รู้ว่าเป็นอย่างไรกลับมาได้ยังไงยังงงๆตัวเองอยู่เหมือนกันนะครับเอาเจอกับหมาเทียมอีกหนึ่งเกมนะครับ เมื่อกี้เราพลาดตรงไหนพอพลาดตรงที่ เราไม่ได้ขึ้นเรือนะครับแต่นี้ต้องขึ้นก่อนนะฮะอ๋อไม่ได้ขึ้นขุนแม่ไม่ได้ขึ้นเรือเอา ไปครับ ปูเบี้ยดันสูงเข้าไปเขาเรียกเบี้ยสูงมรณะแบบอาจารย์พงษ์แล้วก็คู่ซ้อนเรือเอาเรือมาซ้อนเอาเรือมาซ้อนเอาเม็ดเข้ามาไม่สนนะ กินแล้วเปิดออกไปดีไหมโอ้โคนขึ้นโคนขึ้น เขาแทงเบี้ยแทงเบี้ยแล้วก็ โจมตีตรงไหนดีอะด้านซ้ายดีด้านขวาดี เอา อืมด้านนี้ก่อนแล้วกันกินควบเข้าไปแล้วก็แทงสวนเข้าไป นะ ปิดปิดการลบด้านซ้ายมือเดี๋ยวเราจะออกด้านขวานะฮะแบบนี้ ออกมาด้านขวามือเอาเบี้ยกินกวบเข้าไปเขากินตัดเข้ามา เรือเรือเขายังไม่กินเรือเรือเขายังไม่ได้กิน ยังไม่ได้กิน นะก็เหลือเหลือเรืออยู่จังหวะนี้เอาเรือไปขึ้นไปหน่อยนึงเขากินเข้ามาแล้วก็เอาเบี้ยกินเข้าไปด้วย แล้วก็เสริมโคนเข้าไปนะ จะเอาเบี้ยไปหงายโอ้คู่ต่อสู้ ใช้ หมามาจับโคนโอ้โหแต้มนี้เอาแล้วเบี้ยเราขาดอีกนะ ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว เอา แต้มนี้เขากินไหมกินโคนกินโคนนี่เบี้ยเราขาดนะครับเพื่อนๆนะโอ้โหนะ กินโคนแล้วเบี้ยขาด อือหือเขาถอยโคนกลับไปถอยโคนกลับไปแบบนี้เรากินสองได้ไหมอ่ะเอาโคนกินเบี้ยเข้าไปแล้วก็ใช้เบี้ยกินใช้ม้ากิน อืม ว่าแล้วนะ บางทีหมากรุกก็ต้องมี ลูกมั่วกันบ้างนะฮะแต้มนี้นะอืม คิดอยู่แล้วนะ จะเอาดีไหมฮะสองสองโยนเข้าไปใส่เข้าไปเลยนะ กิน เขากินเรามากินเขาเอาโคนยัดเอา หมากินก่อนเอาโอ้โหเปลี่ยนใจเอาหมากินไม่เอาโคนกินอ่ะเอาหมากินเข้าไป หมากินสองเข้าไปเลย นะเอาเขากินสวนแบบนี้อีกโอ้โหสวนกันใหญ่เอา สวนกันแบบนี้ก็มันนะอือหือกูต่อสู้ใช้หมากินโคนก่อนด้วยแหมฉลาด แต่นี้ดูแล้วเราเรา หมาเขาเปิดไม่ได้นะหมาเขาเปิดไม่ได้แต่นี้เราเอา หมากินโคนแลกกันไปเนาะนะเอาหมากิน โคนกวกเข้าไปแลกกันไปเพราะแต่นี้เขาเปิดม้าไม่ออกนะม้าเขายังอ่าม้าเขาเดินไม่ได้นะเขากินม้าเราเราก็กินม้าเขาเอาเบียร์ดันขวามือโดนอีกแล้วโดนอีกก็เรือไปผูกไว้ก่อน โอ้โห นะ หมากรุก วันนี้รู้สึกว่าจะเดินไม่ได้ top form นะฮะอืมก็ก็มีนะครับบางวันเป็นบางวันนะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี นะฮะบางวันก็เดินดีบ้างไม่ดีบ้างต้องขออภัยนะฮะ เอาจังหวะนี้โคนนะฮะโคนมายัดโอ้โหมายัดกินเบี้ยอีกแล้วนะ เอายังไงนะ เอาขุนขึ้นไปบุกเลย ขุนลุยเลยเอาขุนไปลุย โอ้กินมากินด้วย อืมหืมแต่นี้เอาเขาแทงเม็ด อืมแทงเม็ดแทงเม็ด แหมเสียงดายเสียดายเม็ดนะ เม็ดขึ้นไปโอ้โหเม็ดเขามายืนแท่นอีก เอาลงก่อนแล้วกันนะโอ้โหนะ เอาหมามาอีกหนึ่งตัวแล้วหมาขยับไปไหนเอ้าหมาเขายังขยับไม่ได้นะไปไม่ได้อะ ถอยก่อนถอยก่อน ถอยมาก่อนถอยกลับมาก่อนอ๋อหมามาแต้มนี้ จะอ๋อเขาจะใช้โคนขึ้นมายัดโอ้โห จังหวะนี้ก็อยู่ไม่ได้นะฮะอยู่ขุนอยู่ไม่ได้ ขุนอยู่ไม่ได้ก็ต้องถอยน้องกลับกลับมาก่อนนะกลับมาแต้มนี้ก็ดูแล้วก็ต้อง อืม ขยับเม็ดก่อนอีกเอ้า เอ๊ะขยับเม็ดเพื่ออะไรนะฮะโอ้โหโดนตีละตีลุกเอาตีลุกก็ลงมา ลงมา ขยับเม็ด ขยับเม็ดลงมาโอ้ เดี๋ยวจะหมุนโคนนะต้องต้องใช้โคนกลับไปด้านขวามือนะไปสู้เข้าด้านขวามือนะ เอาเม็ดขึ้นมาด้านซ้ายมือนี่ก็มีแผนอยู่อย่างหนึ่งครับเอาว่าเพราะว่ากลัวคู่ต่อสู้จะออกด้านซ้ายมือนะเดี๋ยวเอาเรือไปกดไปผูกได้เนี่ย แต่นี้นั่นนะมาแล้วนะเบี้ยเบี้ยตรงนี้เตะมันหายอีกแล้วนะต้องเอาเรือไปผูกนะมีเม็ดผูกเรือเข้าไว้ เขาดันโคนเข้ามานี่โอ้โหเราก็ลำบากนะครับดันโคนเข้ามานี่ อืม จังหวะนี้ แต้มนี้เอ๊ะเกมนี้ก็เป็นรองอีกแล้วนะครับ เกมนี้ก็เป็นรองเอ้า ไงปรับขยับโคนใหม่ เอาโคนไป ขึ้นไปสู้กับโคนเขานะครับนะ ขึ้น ขึ้นไป แต่นี้เขาเอาม้ามาอ๋อเอาม้ามาจับกินเบี้ยเอาจับกินเบี้ยจับกินเบี้ยจับกินไป เอาโคนขึ้นไปรับให้กินไป สงสัยต้องหาเหมือทั้งสองเกมหรือเปล่านะโอ้โหหาเหมือเอา เอาไม่เป็นไรฮะเอาเขากินมา กินมากินมาแต้มนี้เอา เบี้ยความขาดอีกแต่เรือเขาก็เปิดไม่ออกอ๋อ เขาเอาไปผูกเอาเม็ดกลับไปผูกเม็ดกลับไปผูกก็เรือออกมาด้านขวามือโคนเขาก็อยู่กับใคร แต่นี้ทิ้งตรงนี้แล้วกินโคนแล้วครับนะ หนีไปเอาเรือไปผูกเอาเรือไปผูกเอา อืม หมาขึ้นไปผูกเบี้ย ได้ไหม หมาขึ้นไปผูก ขายโคนไปเลยดีกว่านะหมาไม่ผูกแล้วทิ้งให้หมดกินพวกเข้าไปเขากินตัดเข้ามาก็เอา เรือกินเบี้ยเข้าไปอีก อืมเอามาแบบนี้ก็หงายลุกเข้าไปก่อนยางไม่กินกินตัวนี้สกูกลับมาโอ้โหขายโคนตัวนี้สวยงามเอ้าขึ้นมาแบบนี้ก็ เอาเบี้ยเปิดลุกเข้าไปกินเรือ กลับมาแบบงงๆอีกแล้วนะนะโอ้โหนะเอากินเรือโก้เข้าไปโอ้คู่ต่อสู้นะเอา โคนกลับมากินตัวนี้ก็เอาเรือมากินโคนโคนหนีไม่ออกนะโคนหนีไม่ออกก็กินโก้เข้าไปอีกเอาเอาหมามาต่อหมามาให้กินฟรีเอากิน กวบเข้าไปเอ๊ะเขาถอดใจนะครับคู่ต่อสู้ถอดใจนะฮะโยนให้กินหมดเลยอ๋อนะฮะก็เขายอมแพ้ไปนะครับเพื่อนๆนะฮะแหม กลับมาได้แบบงงๆนะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามกันเยอะๆนะครับก็นะฮะหายไปหลายวันนะครับคิดถึงทุกคนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย